เมื่อกี้มันบินวูบออกมาโอ้สวยเลย
พอเปิดตัวนี่ไก่งวงมันจะมีเสน่ห์อยู่ตรงที่เวลาเราเปิดคอก มันจะดีใจ
วิ่ง
บินออกมาเลยแหละครับเหินออกมาเลย
นี่ไม่เหินแล้วเพราะมันเคยออกแล้ว
นึกถึงตอนเพลงเลย
มันจะวนหาอาหาร
วิ่งวิ่งเพราะว่ามันอยู่ในที่จำกัดนะครับ
มีสวนยาง
พอเปิดคอกปุ๊บมันก็จะออก
กว้าง เวลาฝนตกมันวิ่ง ออกมา
มีอะไรก็ไม่เหลือ
บ่ย้านฝนบ่ย้านแดด
หน่อมงหน่อไม้เนี่ยหมดเลย
อันนี้เจ้าของก็จะยิ้มเวลาไก่ออกมาจากคอก <laughs> ภูมิใจถึงมัน
เอาผมลูกชุดที่สอง
อ๋อเจ้าของอยู่นี่ดิ
บ้านของหัวหน้าผม
ตัวนี้กี่ตัวตัวนี้
ตัว
กี่ตัว
ตัวนี้55ตัว
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นปางคล้ายๆเป็นปางนะครับ
สร้างยังไง
เป็นปางคือเป็นแหล่งรวมเลย ทุกๆเจ้าเนี่ยคือเราตอนนี้เราเลี้ยงในชุมชนนะครับ พอดีเรามีที่สาธารณะอยู่มันกำลังคุยกับ ท่านณรงค์อยู่ว่าเราสามารถเอาไก่ไปเลี้ยงในตรงนั้นได้ไหม
แบ่งพื้นที่ให้กันเลี้ยง
คือเราทำเป็นโซนเลยทำเป็นปางเลยทำเป็นหมู่
เออ ก็ใช่ไงพื้นที่จัดสรรโอ้โหลงทุนเยอะนะ
หมู่บ้านเลย ครับ
อย่างน้อยต้องไปสร้างเถียง
ที่
<laughs>
เถียงน้อยคนละหลัง
ตัวน้ำบาดาลนะคะน้ำบาดาล
ไปได้กับพื้นนาผมเลยนะครับตรงหน้าผมเลยนะ
นอนตากแดดแล้ว
เป็นแดดแล้วอยู่ในนั้นมานานเด้ อยู่ในร่มมานานแออัดมานาน
เอาอาหารไม่ให้มันกินล่ะไม่มีหญ้า
ดูวิธีการผมตากแดดครับ
ต้องให้ตอนเย็น
ฮะ
ผมจะ
ให้มื้อเดียว
สับต้นกล้วยคลุกกับลำกับอะไรให้กิน
ตอนนี้คือเทคนิคใครเทคนิคมันครับแต่ละคนจะมีวิธีการเลี้ยงไม่เหมือนกัน
ต้นกล้วยมาหั่นขยำให้มัน
คือเขาจะปรับใช้ เอา
ครับคลุกเข้ากับลำให้กิน
ต้นกล้วยไปหาที่ไหน
แถวบ้านเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะค่ะ
เยอะใช่ไหม
กับหญ้าที่ปลูกไว้ครับหญ้าไม่เกลือก็มาสับคลุกกับลำ
ถ้าสนใจต้นกล้วย ที่รีสอร์ทเยอะ
<laughs> อันที่